สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาดูวิธีการห่อหมูสับนะครับ หมูสับไข่เค็มครับ วิธีห่อหมูสับนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหน้าแตกนะครับแป้งเชื้อนะครับ สูตรหน้าแตกแป้งเชื้อ แป้งจะห่อยากนิดหน่อยนะครับ หนึ่งลูกครับ หนึ่งลูกครับ น้ำหนักไส้อยู่ที่ ยี่สิบห้ากรัมครับ แป้งก็สามสิบครับ กดปุ๊บ ครับ โอเคครับนี่ห่อวิธีห่อนะครับเดี๋ยวเราจะดู ดูที่ห่อเสร็จแล้วครับ โอเคครับนี่คือเวลาห่อเสร็จแล้วครับวางอย่างนี้นะครับระยะห่างนะครับ ปลายกระดาษนะครับอย่าติดกันมากนะครับถ้าติดกันมากเวลานึ่งมาแล้วมันจะติดกันครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วตัวนี้ก็คือ นึ่งเสร็จแล้วครับ อันนี้คือนึ่งเสร็จสุกแล้วมันจะฟูมาขนาดนี้ครับเนื้อแป้งขาวนะครับ ขาวเนียนครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ